สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับฝันกับนี่เลยวันนี้เรามาเสิร์ฟสุขภาพที่ดีให้กับคุณผู้ชมนะคะส่งตรงมาจากไร่จากเขาใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชมกับ WB Organic Farm นะคะที่ให้คุณผู้ชมเนี่ยมีสุขภาพดีไปพร้อมกันกับผักออร์แกนิกแท้ๆค่ะคุณผู้ชมวันนี้เอาใจคนอยู่บ้านจริงๆนะคะมีสามเซตให้คุณผู้ชมนะคะเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะกับโปรโมชั่นดีๆของเราในวันนี้เซตแรกก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมเซตแรกคือชุดผักเพื่อสุขภาพอันนี้เนี่ยบอกเลยว่าทุกบ้านต้องมีนะคะรวมถึงเอาใจคนรักคนที่ทานสลัดโดยเฉพาะด้วยนะคะคุณคุณผู้ชมจะได้อะไรไปบ้างนะเซตแรกได้ผักสลัดรวมนะสองถุงใหญ่ๆเลยนะคุณผู้ชมถุงละเจ็ดร้อยกรัมแล้วก็มะเขือเทศอีกหนึ่งถุงถุงละห้าร้อยกรัมนะคะผักสลัดที่คุณผู้ชมได้เนี่ยครบเลยก็คือมีทั้ง Red Oak Green Oak แล้วก็ cos นะคะเซตที่สองนี่เลยจ้ะครอบครัวรักสุกี้ต้องชอบชื่อชุดว่าชุดสุกี้สุขใจผักเนี่ยมีถึงแปดชนิดเลยนะคุณผู้ชมครบเครื่องสุกี้ของเราทานไม่หมดไม่เป็นไรเพราะว่าให้ไปเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งผักกาดขาวปลีผักกวางตุ้งนะคะหัวไชเท้าโอ้โหแค่พูดแค่นี้น้ำลายสอแล้วคุณผู้ชมข้าวโพดหวานแครอทกะหล่ำปลีแล้วก็ฟักทองด้วยนะคะโอ้โหได้ไปจัดเต็มมากๆได้ไปถึงแปดชนิดด้วยกันและเซตที่สามอันนี้ถูกใจพ่อบ้านแม่บ้านแน่นอนเพราะว่าชื่อชุดก็บอกอยู่แล้วชุดผักติดตู้เย็นคุณผู้ชมมีไว้ในตู้เย็นรับรองทำกับข้าวได้หลากหลายมากๆนะคะคุณจะได้ไปถึงผักสิบสองชนิดเลยค่ะคุณผู้ชมสิบสองชนิดมีอะไรบ้างผักสลัดได้เหมือนกันนะคะทั้ง Red Oak Green Oak ผักคอสนะคะได้มะเขือเทศไปด้วยมีผักบุ้งผักกาดขาวปลีกวางตุ้งหัวไชเท้านะคะข้าวโพดหวานคะน้ากะหล่ำปีหน่อไม้ฝรั่งผักคุณภาพขึ้นห้างแบบนี้ออร์แกนิกแท้ๆแบบนี้ดีต่อสุขภาพแท้ๆแบบนี้โทรได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า สอง สี่ นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า สอง สี่ ไม่ว่าคุณจะเลือกเซตหนึ่งเซตสองหรือเซตสามราคาเดียว สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะคุณผู้ชมย้ำอย่างนี้นะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้เทปนี้ของเรานะคะส่งฟรีในพื้นที่ที่กำหนดนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าคุณจะอยู่ที่กรุงเทพมหานคร จัดส่งฟรี ยี่สิบเก้า เขตนะคะชลบุรีค่ะมีอำเภอเมืองอ่างศิลาบางแสนบางพระหนองมนศรีราชาพัทยาบางละมุงนะคะและที่จังหวัดนครราชสีมานะคะส่งฟรีที่เขาใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าดูอยู่ชมเราอยู่แล้วอยู่ที่อำเภออื่นเมืองอื่นอะไรอย่างนี้จังหวัดอื่นนะคุณผู้ชมสนใจโทรสอบถามได้ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ หนึ่งห้าสองสี่ ทุกวันนะคะ หรือจะโทรตอนนี้เลยก็ได้ เพราะว่าผักสดใหม่ส่งตรงจากไร่จากฟาร์มขนาดนี้คุณผู้ชม ใครที่ชอบทานผักรวมถึงตัวฝันเองตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้รีบโทรเลยค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า สอง สี่ ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ ผู้คนเนี่ยนิยมทานผักในการดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะผักออร์แกนิกเนี่ยนะคุณผู้ชมกลายเป็นอันดับแรกที่ผู้คนนึกถึงนะคะ เพราะว่าการปลูกเนี่ยนะคะของเขาไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเลยนะ ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ไม่ใช้ฮอร์โมนเร่ง ไม่ใช้เมล็ดพันธุ์ จี เอ็ม โอ นะคะ ใช้การปลูกผักด้วยหลักธรรมชาตินะคะ ก็เลยไม่มีสารปนเปื้อนไม่ว่าจะต่อดินน้ำอากาศแล้วก็สิ่งแวดล้อมค่ะ จึงปลอดภัยต่อสุขภาพคุณผู้ชมบอกเลยนะว่าที่ WB Organic Farm นะคะ เป็นฟาร์มผักอินทรีย์ที่ตั้งอยู่บนเขาใหญ่นะ เนื้อที่ของเขาได้กว่า สามร้อย ไร่เลยนะคะ พิถีพิถันตั้งแต่การเพาะปลูกเลยค่ะคุณผู้ชม เน้นวิถีธรรมชาติจริงๆนะคะ ปราศจากการใช้สารเคมีและก็ยาฆ่าแมลงทุกชนิด เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมั่นใจถึงความปลอดภัย พร้อมกับความสดอร่อยของผักเราได้เลย แล้วก็รสชาติเนี่ยนะ โอ้โหบอกเลยค่ะหวานกรอบเป็นเอกลักษณ์มากๆ ฟาร์มของเราใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิตนะคะ ตลอดจนการจัดส่งอย่างมีคุณภาพด้วยนะ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ผักที่ปลอดภัยอย่างแท้จริงค่ะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าคุณผู้ชมได้ความสดใหม่ไม่พอนะคะ ที่นี่เขาได้รับการรับรอง Organic Thailand ด้วยนะ มีโรงคัดบรรจุได้รับการรับรองมาตรฐาน อย จี เอ็ม พี และ เอช เอ ซี ซี พี ปลอดภัยมั่นใจในการบริโภคของคุณผู้ชมแน่นอนเลยค่ะ คุณผู้ชมมาดูเซตที่หนึ่งกันก่อนเลยนะคะสำหรับเซตหนึ่งของเราชุดผักเพื่อสุขภาพ คุณผู้ชมจะได้อะไรไปบ้างนะคะ ได้แก่ได้ผักสลัดรวมนะคะสองถุงถุงละเจ็ดร้อยกรัมนะคะ นี่เลยสวยงามแบบนี้เลยนะที่คุณผู้ชมจะได้ไปส่งถึงบ้านนะคะ แล้วก็มะเขือเทศหนึ่งถุงห้าร้อยกรัมค่ะ ผักสลัดก็ได้ไปแบบนี้เลยนะคะ ทั้งผัก red oak green oak แล้วก็ผักคอสนะคะ ทีนี้ฝันมีตัวอย่างนะคะ กับการทำเมนูที่บ้านง่ายๆ ก็คือเมนูสลัดโรนั่นเองมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ คุณผู้ชมดูนะคะ เวลาที่เราอยู่บ้านเนี่ยนะ คุณผู้ชมคะเราอยากจะทำสลัดนะคะ บางทีเนี่ยเอาตรงๆฝันลองปลูกเองแล้ว ไม่ได้ค่ะตายหมด เพราะฉะนั้นเราเนี่ยนะคะสั่งซื้อจากที่ที่เรามั่นใจดีกว่านะคะ นี่เห็นไหมได้ผักสดๆที่เขาเก็บจากฟาร์มแบบนี้เนี่ยค่ะ คุณผู้ชมส่งตรงถึงหน้าบ้านเรานะคะ มั่นใจได้เลยนะคุณผู้ชมบางท่านอาจจะคิดว่าโอ๊ยเห็นสวยๆเฉพาะสวยเฉพาะในรายการหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่นะคุณผู้ชมส่งถึงหน้าบ้านก็สวยแบบนี้ทุกต้นเลยนะคะ เพราะว่าเขาคัดสรรมาอย่างดี เกรดเนี่ยขึ้นห้างเลยนะคะ WB Organic Farm ของเราเป็นผักส่งห้างนะคุณผู้ชม แต่วันนี้ส่งบ้านคุณผู้ชมได้ฟรีตามเขตหรือว่าอำเภอที่ฝันได้พูดไปนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจโทรได้เลยนี่ ง่ายๆพอคุณผู้ชมได้ผักไปถึงหน้าบ้านปุ๊บอยากจะทำสลัดใช่ไหมล้างนะคะล้างเบาๆนะทำความสะอาดเบาๆนะคะเอ่อเอาผึ่งให้น้ำหยดออกสักนิดนึงนะคุณผู้ชมนะนี่เห็นไหมวางผักของเราที่ส่งตรงถึงบ้านคุณผู้ชมเนี่ยค่ะแล้วก็จะใส่ไส้เป็นอะไรก็ได้นะคะอย่างเราเนี่ยยกตัวอย่างเป็นปูอัดให้คุณผู้ชมดูเนาะม้วนแผ่นแป้งเข้ากับผักสลัดของเราอื้อหือคุณผู้ชมอยากจะจัดจานแบบไหนก็สุดแล้วแต่นะคะชิ้นเล็กชิ้นน้อยพอดีคำได้หมดเลยดูสิแล้วเวลาที่เราเนี่ยจะเสิร์ฟก็พร้อมกับน้ำสลัดแบบนี้พร้อมเสิร์ฟได้เลยลูกเด็กเล็กแดงนะคะต้องถูกใจแน่นอนกับเมนูนี้นะคะเพราะฉะนั้นเซตแรกคุณก็จ่ายแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทบอกเลยนะได้ผักไปเยอะมากๆขนาดนี้นะผักสลัดสองถุงอะถุงละเจ็ดร้อยกรัมมาคุณผู้ชมได้ไป หนึ่งพัน เป็นโลสี่ขีดเลยนะคะที่ได้ไปนะอ่ะทีนี้มาดูเซตที่สองกันบ้างนะคะชุดสุกี้สุขใจต้มน้ำรอเลยคุณผู้ชมได้ผักไปถึงแปดชนิด แปดชนิดเนี่ยคือเป็นผักทุกชนิดที่เราเนี่ยใส่อยู่ในสุกี้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งผักกาดขาวปลีผักกวางตุ้งหัวไชเท้าที่ทำให้น้ำต้มสุกี้ของเราหอมหวานข้าวโพดหวานแครอทกะหล่ำปีแล้วก็ฟักทองนะคะซึ่งเซตนี้นะคุณผู้ชมนอกจากคุณผู้ชมจะทำเป็นสุกี้แล้วเนี่ยนะคะสามารถเอาผักต่างๆที่จัดในเซตของเราเนี่ยไปประกอบเมนูอื่นได้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นแกงจืดผักกาดขาวหรือว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะแกงจืดผักกาดขาวปลีของเราที่ส่งตรงมาจาก WB Organic Farm ง่ายๆเลยนะคะใส่วุ้นเส้นใส่เต้าหู้หมูสับเข้าไปด้วยแบบนี้นะต้มไปนะคะใส่ซุปก้อนไปสักสองก้อนแล้วแต่น้ำของคุณผู้ชมนะใส่น้ำมากน้ำน้อยสุดแล้วแต่นะคะแล้วก็หั่นผักของเราไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะผักที่คุณผู้ชมได้ไปเนี่ยนะคุณผู้ชมสามารถหั่นแครอทหรือว่าจะใส่อะไรสุดแล้วแต่นะหัวไชเท้าเอยนะคะผักกาดขาวปลีเอยนะคะแล้วก็ใส่หมูสับลงไปเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะหรือบ้านไหนจะแบบมีเอ่อเป็นหมูแผ่นก็ได้นะคะใครอยากจะมีหมูบะช่ออะไรอย่างเงี้ยใส่ได้หมดเลยสาลงสาหร่ายนะคะคุณผู้ชมใส่เต้าหู้ลงไปนะคะแล้วก็ต้มแบบนี้เลยนะคะยิ่งใครที่อยู่คอนโดนะเหมาะมากได้ผักสดๆส่งตรงจากไร่แบบนี้ไปปุ๊บจากฟาร์มไปปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมสามารถต้มแบบนี้ได้เลยนะคะแล้วรอจนเดือดคุณตักใส่ถ้วยใส่ชามทานได้เลยจะเป็นเมนูเช้ากลางวันเย็นได้หมดแค่นี้รับรองเลยสุขภาพดีแล้วน้ำหนักอาจจะลดด้วยนะคะทานไม่หมดใส่กล่องไว้ในตู้เย็นต่อได้นะคะอ่ะทีนี้มาดูเมนูถัดไปค่ะก็คือต้มนะคะมาม่าเกาหลีหรือว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่แหละค่ะ บ้านเราจะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไว้ที่บ้านนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคุณผู้ชมง่ายๆเลยแบบนี้นะคะ ใครอยู่คอนโดก็ทำได้นะคะ อยู่บ้านก็ทำได้นะคะ หิวปุ๊บ สามารถหยิบผักออร์แกนิกของเราเนี่ยออกมาประกอบอาหารต่างๆได้เลยนะคะ ใส่เส้นลงไปนะคะ ใส่ผักลงไปจะเป็นกะหล่ำปีก็ได้นะคะ อย่างที่เราทำให้ดูแบบนี้เนาะ คุณผู้ชมปกติถ้าเกิดว่าเราเนี่ยบางทีซื้อที่อื่นผักที่อื่นเนี่ยมันจะรู้สึกขมนะ คุณผู้ชมต้องเคยเคยเจอผักขมๆใช่ไหมแล้วมันจะเสียความรู้สึกเวลาเราทานเข้าไป แต่สำหรับที่นี่ WB Organic Farm ผักกรอบหวานมากๆ คุณผู้ชมขาจะทานสดก็ได้จะเอาไปปรุงอาหารเมนูต่างๆแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่เห็นไหมใส่ไข่ลงไปหนึ่งฟองปุ๊บนะคะ น้ำเดือดยกใส่ถ้วยทานได้เลยนะคะ เซตที่สามค่ะ คุณผู้ชมได้ผักไปถึง สิบสอง ชนิดนะคะ กับเซตชุดผักติดตู้เย็นนี่เลยค่ะ ได้ไปเต็มๆแบบนี้นะคะ คุณจะทำเมนูสลัดก็ได้เพราะเรามีทั้ง Red Oat Green Oat ผักคอสไปให้ มะเขือเทศไปให้นะคะ คุณจะต้มจะผัดอะไรก็ได้เพราะว่าผักบุ้งก็มีผักกาดขาวปลีก็มีกวางตุ้งก็มีหัวไชเท้าก็มีนะคะเมนูเช้าๆก็ได้นะคะ เพราะเรามีข้าวโพดหวานไปให้คะน้ากระหล่ำปลีหน่อไม้ฝรั่ง เพราะฉะนั้นคุณจะมีเมนูไทยๆหรือเมนูฝรั่งก็สามารถ adapt ทำได้หมดเลย ทีนี้เรามีตัวอย่างให้คุณผู้ชมดู เมนูหน่อไม้ฝรั่งค่ะนี่ค่ะ สดๆจากฟาร์มแบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหม เนี่ยคือบรรยากาศก็ดีแล้ว เวลาผักเนี่ยปลูกการปลูกผักเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตไหมว่าขึ้นอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศด้วยนะคะ เราจะได้ผักที่ดีเนี่ยนะคะ ทานอร่อยเนี่ยนะคะ ดูสิ แค่เราเห็นแบบการเก็บของเขานี่ก็ออร์แกนิกมากๆเลยนะคะ ดึงขึ้นมาโอ้โหหัวเบลอเลยนะอ่ะทีนี้ได้เวลาเข้าครัวแล้วนะคะ หน่อไม้ฝรั่งพันเบคอนค่ะคุณผู้ชม อยู่ที่บ้าน คุณแม่ให้คุณลูกช่วยกันทำก็ได้นะคะสำหรับเมนูนี้นะช่วยกันพันพันพันนะแล้วคุณแม่ก็อาจจะเอาไปเอ่อไปนาบกระทะเองนะคะ คุณลูกก็จะสนุกตรงที่ว่าได้ช่วยคุณแม่เนี่ยทำอาหารนะคะ ง่ายๆคือ มีเบคอนไว้ที่บ้านนะคะ หรือว่าบ้านไหนจะแบบเป็นหมูไม่มีมันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ พันเบคอนเข้ากับหน่อไม้ฝรั่งที่แบบโอ้โหหน่อใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆ แบบนี้คุณผู้ชม กลัดไปนะคะเพื่อไม่ให้ หลุดเวลาที่เราเนี่ยเอาไปนาบกับกระทะนะคะ ตั้งกระทะลงกับเตาแก๊สของเรานะคะ ตั้งไฟเรียบร้อยปุ๊บพอกระทะเริ่มร้อนได้ที่ปุ๊บคุณก็แค่หยิบมานาบกับกระทะนะคะ นี่เห็นไหมเขาทอดไฟกลางนะคะ ไม่ต้องใช้น้ำมันเพิ่มแล้วเพราะว่าเบคอนของเราก็มีน้ำมันอยู่ในตัวอยู่แล้วโอ้โหคุณผู้ชมดูสิแค่วางลงไปในจานที่มีผักสลัดในเซตของเราเข้าไปด้วยเนี่ยแค่นี้ก็น่าทานแล้วเห็นไหมคะอืมตอนนี้พูดไปด้วยเนี่ยนะคะ พูดไปด้วยแล้วก็ ดูเมนูต่างๆไปด้วยเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเสียงฝันอู้อู้อีอีอ๋อน้ำลายสอค่ะอ่ะมาเมนูถัดไปนะคะกับผัดผักรวมมิตรคุณผู้ชมใส่ได้ทุกอย่างเลยผัดผักรวมมิตรใส่อะไรได้บ้างสำหรับเซตที่สามของเราผักกาดขาวปลีก็ใส่ได้นะผักบุ้งได้ข้าวโพดหวานได้คะน้าได้กระหล่ำปีได้หน่อไม้ฝรั่งก็ได้คือคุณผู้ชมทุกเกือบทุกชนิดผักที่เราให้ไปในเซตเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเอาไปผัดผักรวมมิตรได้หมดเลยนะคะแล้วก็จัดสรรเป็นเมนูต่างๆที่คุณผู้ชมเนี่ยชอบได้เช่นกันนะคะผัดผักรวมมิตรก็ง่ายๆเลยนะคะหั่นผักทุกอย่างนะคะที่เราชอบ แล้วก็ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ ลงไปผัดได้เลยค่ะซอสปรุงรงปรุงรสใส่ตามใจชอบนะคะสินค้าดีราคาประหยัดส่งฟรีที่นี่ที่เดียวค่ะ
ให้คุณได้สุขภาพดีในทุกวันด้วยการทานผักออร์แกนิก ปลอดภัย ไร้สารพิษ ส่งตรงจากเขาใหญ่กับแบรนด์ดัง WB Organic Farm มี สาม เซตให้คุณได้เลือกได้แก่ เซตที่ หนึ่ง ชุดผักเพื่อสุขภาพ ได้แก่ผักสลัดรวม สอง ถุง ถุงละ เจ็ดร้อย กรัม และมะเขือเทศอีก หนึ่ง ถุง ห้าร้อย กรัม ผักสลัดได้แก่ ผัดเรดโอ๊ก ผัดกรีนโอ๊ก และผักคอส หนึ่งเซตนี้เพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เซตที่ สอง ชุดสุกี้สุขใจ ผัก แปด ชนิด ได้แก่ ผักบุ้ง ผักกาดขาวปลี ผักกวางตุ้ง หัวไชเท้า ข้าวโพดหวาน แครอท กะหล่ำปลี และฟักทอง หนึ่งเซตนี้เพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาท และเซตที่ สาม ชุดผักติดตู้เย็น ผัก สิบสอง ชนิดได้แก่ เรดโอ๊ก กรีนโอ๊ก ผักคอส มะเขือเทศ ผักบุ้ง ผักกาดขาวปลี กวางตุ้ง หัวไชเท้า ข้าวโพดหวาน คะน้า กะหล่ำปลี และหน่อไม้ฝรั่ง หนึ่งเซตนี้เพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีในพื้นที่ให้บริการได้แก่ กรุงเทพมหานคร ยี่สิบเก้า เขต จังหวัดชลบุรี ได้แก่ อำเภอเมือง อำเภออ่างศิลา บางแสน บางพระ หนองมน ศรีราชา พัทยา และบางละมุง และจังหวัดนครราชสีมาได้แก่พื้นที่เขาใหญ่ โทรเลย ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า สอง สี่ ทุกวันเวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ
ปริงแหมคุณผู้ชมค่ะรู้สึกสุขภาพดีขึ้นมาเลยเวลาที่เราจะได้ทานอะไรดีๆที่เขาคัดสรรมาอย่างดีแล้วตั้งแต่วิธีการปลูกตั้งแต่สถานที่ต่างๆเนี่ยนะคุณผู้ชมเอาล่ะเมนูง่ายๆนะคะที่สาวสุขภาพดีอย่างเราๆเนี่ยนะคะทำได้เลยก็คือผักสลัดนั่นเองนะคะคุณผู้ชมทำสลัดสักจานหนึ่งนี่ค่ะเตรียมผักสวยๆแบบนี้รอไว้แล้วนะคุณผู้ชมคือคุณผู้ชมได้ผักจาก WB Organic Farm ไปปุ๊บคุณผู้ชมก็แค่ล้างน้ำแล้วก็เด็ดๆออกเป็นชิ้นๆแบบนี้เนี่ยนะคะเอาจริงๆเวลาเราอยู่ที่บ้านเนี่ยเราล้างมือเสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถ เอ่อใช้มือได้เลยนะคุณผู้ชม อันนี้ฝันทำให้คุณผู้ชมดูเป็นตัวอย่างสินะคะ คุณผู้ชมได้ไปนะคะ เซตแรกของเราไม่ว่าจะเป็น cos นะคะ Red Oak Green Oak นะคุณผู้ชมนะ วางจัดจานแบบนี้ได้เลยนะคะ สวยๆ งามๆแบบนี้นะ คุณผู้ชมอาจจะเพิ่มไข่เข้าไปสักนิดนึงนะคะ เพื่อสุขภาพของเรา หรืออาจจะมีอย่างอื่นอกไก่อะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะคุณผู้ชมนะ หรือจะเป็นปูอ่องปูอัดนะคะ แบบนี้สวยๆ งามๆนะคะ ใส่มะเขือเทศเข้าไปด้วย เพราะว่าในเซตแรกของเราเนี่ยมีมะเขือเทศด้วยนะจ๊ะคุณผู้ชมขาอ่ะใส่พอสวยงามแบบนี้เป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมดูนะคะอ่ะไข่สักชิ้นหนึ่งสักสองชิ้นแบบนี้นะคะ จริงๆทานที่บ้านเนี่ยนะฝันจัดเต็มมากเลยนะคุณผู้ชมคนชอบทานทานสลัดอาจจะรู้นะคะ แล้วผักทรงผักสดเนี่ยอย่าให้เหลือนี่ค่ะ เห็นไหม ราดน้ำสลัดพองามแบบนี้คุณผู้ชม โอ้โห ได้ทั้งสุขภาพนะคะ ได้ทั้งอิ่มท้องด้วย ได้ทั้งหุ่นที่สวยด้วยแล้วคุณผู้ชมปลอดภัยมั่นใจได้เลยนะคะ เพราะว่าได้รับการรับรอง Organic Thailand นะคะ คุณผู้ชมค่ะเซตจัดส่งให้บ้านคุณนะคะเนี่ยเขาจะจัดใส่เป็นถุงเป็นเซตแพ็กเกจสวยงามแบบนี้ส่งตรงถึงบ้านเลยค่ะ เซตหนึ่งของเราชุดผักเพื่อสุขภาพนะคะ คุณผู้ชมจะได้ผักสลัดรวมเนี่ยสองถุงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ถุงละ เจ็ดร้อย กรัมค่ะ แล้วก็มะเขือเทศ หนึ่ง ถุงนะคะ ห้าร้อย กรัมค่ะ คุณผู้ชมได้ไปเต็มๆแบบนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เซตที่สองตรงนี้เลยค่ะ เป็นชุดสุกี้สุขใจนะคะ คุณผู้ชมได้ผักไปถึง แปด ชนิด ผักบุ้ง ผักกาดขาวปลี ผักกวางตุ้ง หัวไชเท้า ข้าวโพดหวานนะคะ แครอทกะหล่ำปลี แล้วก็ฟักทองนะคุณผู้ชม ทั้งหมดนี้นะคะ แพ็คไปสวยงามแบบนี้เลยนะ ส่งตรงถึงบ้าน สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเช่นเดียวกันนะคะ หรือจะเป็นเซตนี้ค่ะ ได้ผักหลากหลายถึง สิบสอง ชนิดนะคะ กับเซตชุดผักติดตู้เย็นนะคะ คุณผู้ชมได้ผักสลัดไปเหมือนกันนะคะ Red Oak Green Oak ผักคอสนะคะ มะเขือเทศนะ ผักบุ้ง ผักกาดขาวปลีกวางตุ้ง หัวไชเท้า ข้าวโพดหวาน คะน้ากะหล่ำปี หน่อไม้ฝรั่งนะคะ ได้ไปจัดเต็มแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชม สิบสอง ชนิด สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะ นั่งรอผักสดๆนะคะ ออร์แกนิกแท้ๆ อยู่หน้าบ้านของคุณ แล้วคุณจะได้กับแพ็กเกจที่เขาแพ็คไปแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมคะ โทรได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า สอง สี่ ค่ะ ทุกเซตไม่ว่าจะเป็นเซตหนึ่งเซตสองเซตสาม สี่ร้อยเก้าสิบ บาทราคาเดียว จัดส่งผักสดๆ ออร์แกนิกแท้ๆ ส่งตรงถึงบ้านคุณแบบนี้รอไม่ได้รีบโทรนะคะ วันนี้หมดเวลาของฝันแล้วนะคุณผู้ชม แต่คุณผู้ชมยังโทรได้อยู่นะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทคุ้มมากๆลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ อ่า
ให้คุณได้สุขภาพดีในทุกวันด้วยการทานผักออร์แกนิค ปลอดภัย ไร้สารพิษ ส่งตรงจากเขาใหญ่กับแบรนด์ดัง WB Organic Farm มี สาม เซตให้คุณได้เลือกได้แก่ เซตที่ หนึ่ง ชุดผักเพื่อสุขภาพ ได้แก่ผักสลัดรวม สอง ถุง ถุงละ เจ็ดร้อย กรัม และมะเขือเทศอีก หนึ่ง ถุง ห้าร้อย กรัม ผักสลัดได้แก่ ผักเรดโอ๊ค ผักกรีนโอ๊ค และผักคอส หนึ่ง เซตนี้เพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เซตที่ สอง ชุดสุกี้สุขใจ ผัก แปด ชนิด ได้แก่ ผักบุ้ง ผักกาดขาวปลี ผักกวางตุ้ง หัวไชเท้า ข้าวโพดหวาน แครอท กะหล่ำปลี และฟักทอง หนึ่ง เซตนี้เพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาท และเซตที่ สาม ชุดผักติดตู้เย็น ผัก สิบสอง ชนิดได้แก่ เรดโอ๊ค กรีนโอ๊ค ผักคอส มะเขือเทศ ผักบุ้ง ผักกาดขาวปลี กวางตุ้ง หัวไชเท้า ข้าวโพดหวาน คะน้า กะหล่ำปลี และหน่อไม้ฝรั่ง หนึ่งเซตนี้เพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีในพื้นที่ให้บริการได้แก่ กรุงเทพมหานคร ยี่สิบเก้า เขต จังหวัดชลบุรี ได้แก่ อำเภอเมือง อำเภออ่างศิลา บางแสน บางพระ หนองมน ศรีราชา พัทยา และบางละมุง และจังหวัดนครราชสีมาได้แก่พื้นที่เขาใหญ่ โทรเลย ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า สอง สี่ ทุกวันเวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ